ยังบ่ทันขาดดอกสมาชิกหัวแต่ต่อไปแต่ว่าเพียงแต่ว่าข้อยบ่ทันมีเงินเติมเน็ต อันมีอยู่ดอก อั่น ลูกข้อยมาขอไปไปข้อยก็เลยบ่ได้เติมเน็ตข้อยเลยให้ลูกข้อย ได้มาบัดใดก็ให้ ลูกก็มาเอาเทื่อละห้าร้อยเทื่อละพันหลายข้อยก็เลยบ่ยัง ก็เลยให้ลูกไปก่อนซั้นเดะ ว่าเก็บไว้อีกอยู่นี่ว่าสิไปเติม ไว้เก็บค่าอันนั้นไว้จักหน่อยไว้ไปเติมเน็ตจักหน่อย ได้มาแล้วล่ะร้อยกว่าบาทแล้ว เขาให้เที่ยนั้นเที่ยนี้เก็บตื่มไว้ได้ร้อยกว่าบาทแล้ว ร้อยกว่าบาทสิได้เอาไปเติมเน็ตแล้ว ได้ครบสามร้อยก่อนเพราะว่าเน็ตอันนี้เติมสามร้อย เน็ตอันนี้เติม เขาแจ้งมาว่าหั้นน่ะพันเก้าพะนะ เน็ตข้อยแหมพันเก้า หาเงินเติมเน็ตก่อนพันเก้า บ่ทันกินข้าวเที่ยงหวัดดีค่ะห้าล้านดวงใจสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายหลาย ทางพี้ก็ขึ้นไว้ ขึ้นไปเรื่อยเรื่อย ใช้ยาแสงหมึกทา อั่น ขาเจ้าของเล็บดำเบิดพี่น้องเอ้ย มันไปจุ่มสำลีแล้วมันถูกเล็บเบิด ยาแสงหมึกแบบนี้ มันถูกแล้วมันแหล่ แหล่ <laughs> มันแหล่เบิดเอาโลด <laughs> ยาแสงหมึกมันทามันนั่นบ่ออก เอามาทาแผล มันก็เลยถูก มีเงินนี่ไปหาซื้อโทรศัพท์ใหม่อีก เอามาเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เจ้าของเพราะว่าข้อยมีอยู่โทรศัพท์อยู่สามเครื่องข้อยบ่มี เอฟ ซี สามเครื่องก็สามบ้านเลยบ่มี เอฟ ซี ซั้นเดะ ต้องไปซื้อมาใหม่ค่อยสิเฮ็ด เอฟ ซี ได้ คันซื้อมาใหม่ก็สิเอาของเก่าเฮ็ด เอฟ ซี ดอก เอาของใหม่ก็ไว้ถ้าเปลี่ยนอันนั้นเพราะว่าแบตเตอรี่มันเริ่มบวมแล้ว แบตเตอรี่เริ่มบวมแล้ว เห็นเขารุ่นเขาโฆษณาเขาว่า อั่น มิจฉาชีพเข้ามาบล็อก บล็อกกลับ อยากได้รุ่นนั้น <laughs> รุ่นบล็อกกลับน่ะ <laughs> เวลาเรากดผิดมันจั่งค่อยบ่ไปอั่นอันนั้น เวลาเรากดผิดมันก็ล็อกกลับโลดคันเป็นมิจฉาชีพมันสิเป็นจั่งซั้นเห็นเขาโฆษณาก็เลยอยากได้ซั้นเดะ อยากได้อยู่อันจั่งซั้น เขาว่า Samsung ติ เห็นเขาโฆษณาอยู่ในคลิปบ่อยบ่อย อยากได้อยู่ดอก คันมันนั่นบอกกลับให้อั่นพวกมิจฉาชีพบ่ได้มาหลอกลวงเรา คันจั่งซั้นอยากได้อยู่ เดี๋ยวเก็บเงิน เก็บเงินนั่นไว้เดือนละพันละพันก่อนสิไปเอา เก็บเงินไว้เดือนละพันสิไปเอาอั่น อันที่มันล็อกกลับนี่ล่ะ สิได้เอาอั่น อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้ท่าไปหาหมู่หาพวกเอา เครื่องใหม่ก็จั่งค่อยถ่ายถ่ายเทอุปกรณ์ของเราเข้าไปอยู่ในเครื่องใหม่เอาเครื่องเก่ามาไว้ท่าเฮ็ดแนวอื่น ขอบคุณแปดล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณแปดล้านดวงใจ บ่ทันได้อั่นเดือนนี้ยังบ่ทันได้อั่นพออั่น ห้าสิบเหรียญอยู่น่าสิเจนเลย หัวแต่ได้สามสิบเอ็ดเหรียญหนึ่ง มื้อวานนี้คุณลาล่ามาโยนให้เติม ขึ้นมาก็ได้เขาบ่ทันอัปเดตเขาอัปเดตก่อนค่อยสิได้เติมขึ้นมาอีก จ้าเออรู้แล้วลูกรู้แล้ว รู้แล้วนอนซะนอนซะลูกนอนนอนนอน เออไปนอนซะเออกินแล้วนอนนะลูกนะ ไม่ต้องมากินแล้วนอน